เตะไปดิครับ อาวุธที่โดน buff MAG7 mag 7อ่านถูกหรือเปล่าวะ และปืน MP40 และปืนไบซอนนะครับปืนที่อัปเดตมาใหม่ในตอนนี้คือปืนที่แบบว่าโดน buff ขึ้นมาให้เก่งขึ้นให้โหดขึ้นนะ และนะครับภารกิจในวันนี้นะครับพี่ก้อยจะทำการมาเล่นปืน mag 7นั่นเองนะครับมาดูกันเลยครับว่าปืนพกไม่ใช่ปืนพกหรือปืนลูกซองปืนลูกซองที่มันยิงรัวๆขนาดนี้มันจะแรงมันจะโหดมันจะแบบโดน buff แบบนี้คือมันโดน buff มาใช่ไหมมันจะโหดแค่ไหนในคลิปนี้เลยครับก็วันนี้ผมก็จะทำการมาเล่นปืน mag 7กันเลยนะครับฝากกันกดไลค์ให้คลิปนี้กันด้วยนะครับทุกคนครับแล้วก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะครับ MUNGZER Channel ลืมเปิดคลิปเลยไปดูกันเลย โอเคครับตอนนี้นะครับก็อยู่ใน map ในตำนานโหมดในตำนานก็คือเกาะสวรรค์ไอ้ไม่ใช่แต่ชำระบาปนั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่ในแดนชำระบาป map ในตำนานเกาะในตำนานที่ทุกคนเคยเล่นในสมัยตั้งแต่ก่อนนะตอนนี้ผมก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมดูเลยครับนี่ก็คือตัวละครของผมเนี่ยท่านผู้ชมครับบอกเลยครับว่าเราไม่เล่น map นี้มานานมาก map มาซีเรียเมืองมาซีเรียนี่แหละเราก็มาเล่นให้ทุกคนดูนะครับเผื่อทุกคนจะแบบว่าคิดถึงสมัยก่อนๆผมขอถามนะครับว่าทุกคนคิดถึงสมัย Free Fire ก่อนหรือเปล่าสมัยแบบว่าเป็นยุคบุกเบิกนั่งยิงลูกหัวอะไรอย่างงี้ก็คิดถึงกันไหมก็ลองคอมเมนต์กันมาบ้างนะครับชื่อภารกิจหลักๆของเราคือนะครับให้เราหาปืนmag 7อ่ะทุกคน mag 7มีไหมอ่ะ mag 7โอเคไม่น่าจะมีคนนะครับผมว่าผมจะทำการไปสอยหัวเขากลางอากาศอะไรประมาณนี้นะเมื่อกี้เนี้ย เฮ้ย <laughs> เจอแล้วโหพูดไม่ทันขาดคำก็เจอปืน mag 7เลยนะครับก็ไม่รู้นะครับว่าปืนนี้มันเรียกกันว่ายังไงนะครับทุกคนเรียกปืนนี้ว่ายังไงเอ่ยไอ้ปืนลูกซองสั้นเนี่ยทุกคนลูกซองแบบว่ายิงรัวๆปืนลูกซองรัวๆไม่รู้ว่าเรียกยังไงอ่ะไม่รู้ว่ามันเรียกกันยังไงเลยครับทุกคนใครแบบว่าเป็นคนตั้งชื่อปืนนี้ก็ลองคอมเมนต์มานะส่วนผมจะเรียกปืนนี้ว่า mag 7ละกันทุกคน mag 7โอ้โหนึกว่าปืนเจ็ตเลยอ่ะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อุ้ยเชื่อละเชื่อละ แตกไปดีน้องเมื่อกี้ผมกำลังดูแชทอยู่ครับสาวตอบแชทผมนะครับทุกคนครับพอดีแบบว่าช่วงนี้ก็แบบติดสาวติดตรงติดสาวนิดนึงอ่ะทุกคนเห็นอย่างนี้ผมก็เป็นผู้ชายเลยครับเห็นผมเป็นหัวรถ คน ดู เฮ้ยแย่ backward เอาคนหายเอาเดี๋ยวชิบหายแม่งคนหายไปไหนวะปึ๊บเอาเดี๋ยวนะ เอามึงหายไปไหนอ่ะไอชิบหายไอชายเอ้ยอ๋อวิ่งโคตรเร็วไอ้ผู้ชายคนนี้อ่าฮะวิ่งเร็วอย่างนี้กูยิ่งชอบเลยอ่ะ นี่เขาหัวด้วยแม่งโป้ล็อกหัวปะครับไม่น่าใช่เลยครับทุกคนอ๋อเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วอ่ะทุกคนมันวิ่งเร็วจัดเลยไอ้ผู้ชายตัวเนี้ย ก็โดนผมสังหาร headshot เข้าไปดีครับ และใครมาบีบแต่ใกล้เราอ่ะใครวะน่ะ มีคนอยู่ในรถหรือเปล่าทุกคนมันมีคนในรถหรือเปล่าอ๋อจะได้ เอ้ยอย่าวิ่งไปไหนพี่จะวิ่งไปไหนรอก่อนรอก่อนรอก่อนโอ้ยมาบีบแต่รถในเมืองนี้ก็แบบ คือมึงมาบีบแต่ในเมืองกูมึงก็ไปอย่างนี้เลยหรอไอ้นี่มันห้าวไปเปล่ามันคงจะหนีไปแล้วอ่ะนะคุณดูนะคือผมก็มาเดินเล่นชิวๆแล้วกันนะทุกคนนะคือคลิปในวันนี้ผมก็อาจจะแบบว่าพูดมากพูดไม่ค่อยคล่องพูดไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะครับเพราะผมเป็นร้อนในนะทุกคนนะ เป็นร้อนในตรงลิ้นตรงปากเป็นร้อนในเยอะจัดกูจะเป็นมะเร็งปะเนี่ยเห็นแม่บอกว่าลูกถ้าลูกเป็นร้อนในบ่อยลูกอาจจะเป็นมะเร็งต่อมปากก็ได้นะใช่หรือเปล่าวะมันมีป่ะไม่รู้อ่ะทุกคนครับผมเป็นมะเร็งหรือเปล่าผมเป็นร้อนในอ่ะ ผมก็มา cast เกมให้ทุกคนดูนะถึงแม้ผมจะแบบว่าพูดไม่ค่อยคล่องก็เถอะเพราะผมเป็นร้อนในอ่ะก็ฝากกันกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมกันด้วยนะครับเมื่อวานผมลง season Booyah part 6เข้าไปก็มีใครดูกันยังใครยังไม่ดูก็ไปดูกันได้นะครับส่วนผมก็ดูแล้วผมก็เป็นคนดูคนตัดต่อคนแรกนะครับทุกคนมาเร็วกว่าพวกคุณน่ะ เฮ้ย พูดเพราะจัดอ่ะมันจะมีคนโผล่มาหรือเปล่านะ ผมก็คิดว่านะคนดูเฮ้ยเดี๋ยวนะ เกือบแล้วถ้ากูวิ่งไปแบบไม่ดูม้าตาเรือกูคงโดน airdrop ทับตาย <laughs> ดีนะทุกคนครับที่ผมไม่วิ่งไปแบบโง่ๆนะทุกคนนะโอเคเก็บของโอ้โหของโคตรเยอะเลยของอย่างเยอะเลยครับทุกคนผมเล่นปืน mag 7นะครับคิดว่าผมต้องเก็บกระสุนลูกซองนะเพราะว่าปืนนี้มันยิงรัวมากเลยนะทุกคนนะผมก็ยังการไปหากระสุนลูกซองกันเลยนะครับผมไม่เห็นมีกระสุนลูกซองเลยงั้นก็ซื้อเอาก็ได้ ชืบซื้อไปแล้วฟรี ชิบหายแล้วมีคนมามีคนมา มีคนมามีคนมามีคนมาไหนวะอยู่ไหนอยู่ไหนครับอยู่ไหนครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อยู่ไหนครับทุกคนอยู่ไหนวะกูระแวงหมดแล้วไอ้เหี้ยอยู่ไหนอะ คือมาดีผมจากตรงไหนวะทุกคนครับผมตกใจหมดเลยผมกำลังซื้อของอ่ะไอ้เหี้ยมันมาได้ไงอ่ะผมกลัวหมดแล้วอ่ะ
2,000 years later.
เอ้ยทุกคนผมมีอันนี้ด้วยผมจะลองใช้อันนี้บินล่องนภาไปนะครับผม ใครวะ เอ้ยมาดิ ชิบหายแล้วทุกคน แตกไปดิแตกไปดิกูมีปืนที่แบบโดนบัฟมาจาก GM ไว้น้อง ก็แบบว่านะครับถ้าผมไม่มีปืนนี้ผมคงตายไปแล้วเพราะว่าปืนนี้มันยิงรัวมากเลยนะทุกคนนะเนี่ยแม่งเจอตึงเจอตึงเจอตึงกูเจอตึงทุกคนกูเจอตึงไอวอลไม่มีด้วยไอผู้ชายตัวเนี้ยมึงไม่ฟาร์มไอวอลให้กูไอ้เหี้ยก็ว่าอยู่นะครับทุกคนครับใครมันยิง skill มาก็ไอตัวนี้แหละมันแบบมันแบบ ไอตัวนี้แหละมันมาจอบหลังผมอยู่อะทุกคนครับมันแบบแอบไลท์ตูดผมอะมันเป็นเกย์เกนโกลงเกนเกย์หรือเปล่ามันคงจะชอบตูดผมน่าดูเลยละนะอันนี้คืออะไรทุกคนครับเป็น airdrop หรือเปล่า airdrop แบบว่ามีเกาะหรือเปล่า มันช่วยอะไรได้ว่ากูไม่เคยเล่น Free Fire แบบนี้เรามาลองรีวิวปืนนี้กันนะครับที่ผมเล่นไปคร่าวๆเมื่อกี้นี้นะครับปืนนี้ข้อดีของมันคือมันยิงรัวมากแล้วผมคิดว่านะครับมัน buff ขึ้นมาผมคิดว่ามันน่าจะ buff damage แหละทุกคนนะเพราะว่า คือมัน buff ขึ้นมาใช่ไหมมันอัปเดตแล้วก็ buff ขึ้นมาผมคิดว่ามันต้องแบบว่าอัพอะไรที่มันดีกว่านี้ขึ้นมาแน่ๆเลยทุกคนเพราะว่ามันก็โดน buff มาไง ยิ่งพูดยิ่งงงว่ะ เอาไว้ว่าปืนนี้มัน buff แล้วก็โกงขึ้นแล้วกันนะเดินชิวชิวแล้วสรุปว่ากูกลับมาที่เดิม <laughs> เมืองกูเกิดเมืองที่กูลง <laughs> มีคนอยู่ใกล้ๆเปล่าผมไม่รู้นะครับว่าจะมีคนอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าเพราะว่าผมก็เดินมาแบบมั่วๆนะทุกคนครับก็แบบว่านะครับช่องเรานะครับลงคลิปทุกวันนะครับเวลา 5 โมงเย็นมีคนไหมไม่มีคนครับ เจอแล้วมึงอยู่นี่ใช่ไหม เห็นหัวคนก็รู้ใจกัน อย่างนี้ก็ต้องเรียกไปบุกเลยล่ะครับทุกคนที่ไหนวะ ฮัลโหล ทุกคนครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยิงให้มันเจ็บก่อนทุกคนครับยิงให้มันเจ็บก่อน มาดิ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 กูจะใช้ลูกซองอัดตูดมึงเอาไปแดกก่อนแล้วกัน ไม่ถึงอ่ะ มาดิมาดิมาดิ จะล้างหัวผมเหรอ มาดิครับ เตะมาดิครับ
Kill.
มี ice wall ป่ะมี ice wall ทุกคนขอ ice wall ก่อนขอ ice wall ก่อนไม่มี ice wall ทำไมมึงไม่ฟาร์ม ice wall มาล่ะน้องโอ้โหไม่กล้าไปเก็บ airdrop ตรงนี้ด้วยเพราะว่ามันอยู่ตรงทะเลทุกคนครับถ้าเราไปเก็บตรงทะเลมันจะมีคนมาดักเราแล้วก็เราก็จะมีการตุยนะเราไม่ควรเก็บจะดีกว่าแล้วกัน ice wall มี5ลูกก็น่าจะเฟี้ยวได้นะครับในเกมนี้ เอ้ยศพใครอ่ะขอไปดูลาดราวก่อนแล้วกันว่าเป็นศพใครทุกคน โอ้โหไม่มี ice wall ซะด้วย โหปืนนี้อ่ะปืนนี้จริงๆมันก็ปืนนี้มันโคตรดีเลยเว้ยอัปเดตมาผมขออวยก่อนแล้วกันว่ามันดีอ้า คนมา เฮ้ยกูเก่งจังวะไอ้เหี้ยคือแบบกูดูคนยิงหัวเกินไปเปล่าทุกคนคือเมื่อกี้ถ้ากูพลาดกูตายได้นะคือเมื่อกี้แม่งผมกระโดดยิงเล่นๆแล้วแม่งโดนหัวเฉยเลยอ่ะแบบงงๆอ่ะกูเก่งจังวะเฮ้ยกูโคตรเก่งอ่ะเข้ามาอย่างนั้นเหรอมาอยู่เหรอที่ไหนวะ มาอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหนอ่ะ มาดิ ที่ไหนวะทุกคน แม่งมันจะมากันเยอะจัดเลยอ่ะ ในบ้านก็มีนะผมได้ยินเสียงตีน มาดิ เหี้ยละลืมไปกูเป็นลูกซองไปลุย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 วู้ฮู้ไอ้มันตายแล้วเออ ช่วย
Dominating.
เฮ้ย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  เฮ้ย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  ไม่มีคนตึงๆอ่ะกูเล่นเกมไม่คือกูเล่น Free Fire ไม่เก่งนะมึงเจอตึงเกินไปเป้าทุกคน โอเคโอเคโอเคครับนึงใจเย็นใจร่มไว้นะครับทุกคนครับใจร่มไว้นะ ผมไม่อยากตายตอนนี้อ่ะ จะมีคนอยู่ข้างหน้าบ้านผมตัวหนึ่ง โอ้โห มึงไป เจ็บเจ็บเจ็บรีบๆไปฆ่าพวกมันกันเลยอ่ะคนมาข้างหลังอะ ที่ไหนวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มียา อึ๊บ ที่ไหนวะทุกคนอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะแม่งกูลนหมดแล้ว เฮ้ย อยู่ไหนวะเฮ้ย กูลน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  อุ้ยโคตรเยอะเฮ้ย3 4 5ตัวโอ้ยคือตัวนี้ก็มีอีกข้างๆแล้วก็มีทุกคนมันแบบมันเล็งผมแค่คนเดียว เอาเป็นว่านะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ที่หนึ่งในคลิปนี้ก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าผมก็เล่นสุดฝีมือแล้วนะครับทุกคนครับผมก็เล่นเกม Free Fire ไม่ค่อยเก่งหรอกถ้าใครอยากดูคนเล่น Free Fire ไม่ค่อยเก่งก็มาดูช่องผมได้นะครับทุกคนไม่เน้น step เน้น step มั่วอย่างเดียว <laughs> เอาเป็นว่าถ้าใครอยากดูคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับทุกคนครับอย่าลืมกดติดตามช่อง MUNGZER กันด้วยนะครับขอตัวไปแล้วครับทุกคนครับ See you again.